สวนปาล์มพี่น้อง งามบ่ เพิ่นปลูกเป็นแถวงามบ่นี่ งามงามนี่สวนปาล์มนี่ ผู้ใดมีที่มีทางมาปลูกสวนปาล์มนี่ครับ รายได้ดีครับ ราคาสูงนี่สวนปาล์มนี่ ราคาเพิ่นสูง เนี่ย เพิ่นว่าปลูกง่ายๆ ดอก บ่ปลูกยาก 3 ปีรับผลนี่ 3 ปีรับผล บ่คือสวนยาง สวนยางโดนเด้ 7 ปียังขี้ไล่ ไปมีที่มีทางปลูกสวนยางปาล์มนี่ครับนี่ โอ้ย อินทผลัม ปาล์มเห็นปะ โอ้ ขอโทษครับ เว้าผิด อินทผลัมครับ อินทผลัม ขอโทษ ขอโทษ อินทผลัมครับ นี่บ่อน้ำเพิ่นนี่ ใกล้ๆ บ่อน้ำเพิ่น หดแต่น้อยๆ เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่หดแล้วครับ ใหญ่แล้ว หากินเองได้แล้ว นี่ครับ นั่นก็บ้านพักเพิ่นล่ะ บ้านพักเพิ่น เก็บปาล์มเก็บหยังไป นี่ครับ ตรงกันข้ามนะครับ มานี่ทางเข้าวัดป่าครับ นี่ทางเข้าวัดป่า ใกล้กับวัดป่า เดี๋ยวผมไม่ย่างให้เบิ่ง แต่ว่าผมถ่ายไว้แหน่หน่อย นี่ครับ ทางเข้าวัดป่า นี่ครับ วัดป่าอยู่นี่เลยครับนี่ ถนนลูกรังเลยนี่ นี่เด้ป้ายเพิ่น นี่เด้ นี่ป้ายเพิ่นครับ สถานที่ปฏิบัติธรรม วัดป่าหนองบัวทอง ไถ่ชีวิตโคกระบือ นี่บ้านโคกกลาง ตำบลนาม่วง อำเภอประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานีครับ นี่ นี่ครับ นี่ เจ้าของเพิ่นไถ่ชีวิตโคกระบือมาแจกคนครับ เจ้าของอันที่ดินเพิ่นถวายวัดนี่